ดิฉันอยู่ที่เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ค่ะ ติดตามเสนาธิการทหารเรือมาเยี่ยมหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดของกองทัพเรือ หลังจากที่ทางรัฐบาลอนุมัติให้ขยายเวลาการปฏิบัติภารกิจออกมาอีก 36 วัน ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
95 วันเต็มนะคะที่หมู่เรือปราบปรามโจรสลัดของกองทัพเรือไทยไปร่วมปฏิบัติภารกิจกับกองเรือนานาชาติที่อ่าวเอเดน
ค่ะ
แล้วก็ชายฝั่งโซมาเลียนะคะ
ค่ะ
ถึงตอนนี้จะเป็นผลัดสุดท้ายแล้วจะใช้เวลาอีก 36 วันค่ะ แล้วก็คณะเสนาธิการทหารเรือก็ได้ไปตรวจเยี่ยมทางกำลังพลแล้วก็เรือหลวงที่นั่นด้วยนะคะ
ค่ะ
เราไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดกับคุณ Saisawan Khayanying รายงานที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ
ค่ะ
จุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะ เป็นบริเวณหน้าโรงแรมดุสิตปรินเซสค่ะ ซึ่งเป็นที่พักของคณะเสนาธิการทหารเรือ และคณะสื่อมวลชนที่มาเยี่ยมหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดที่เมืองดูไบนะคะ ดูไบนี่เป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 ของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ค่ะ เป็นที่รู้จักกันดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทย ซึ่งก็เดินทางมาทั้งทำธุรกิจแล้วก็มาท่องเที่ยวมากมายนะคะ จุดนี้จะเห็นได้ว่าก็มีบ้านเรือน แล้วก็เป็นจุดที่ค่อนข้างจะอยู่ในเมืองพอสมควรนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ย่านการค้าเสียทีเดียว แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะเดินทางไปนั่นก็คือที่ท่าเรือเจเบลอาลีค่ะ อยู่ในฝั่งเบอร์ดูไบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งอีกสักครู่ดิฉันจะติดตามท่านเสนาธิการทหารเรือไปเยี่ยมหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดที่นั่น ใช้เวลาเดินทางจากจุดนี้ออกไปราวๆ 45 นาทีค่ะ บรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ที่ท่าเรือเจเบลอาลีเมืองดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีเรือสินค้าเข้าออกเพื่อขนถ่ายสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าเกี่ยวกับการก่อสร้าง เนื่องจากดูไบเป็นเมืองที่ไม่หยุดการพัฒนาค่ะ แม้ว่าจะเคยมีข่าวว่าประสบปัญหาเศรษฐกิจ แต่วันนี้ดูเหมือนว่าดูไบจะกลับมาคึกคัก เต็มไปด้วยการลงทุนในโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่อีกครั้งแต่ที่พิเศษสุดของท่าเรือเจเบลอาลีในเช้าวันนี้ คือเรือหลวงสิมิลันของกองทัพเรือไทย ได้มาจอดเทียบท่าอยู่ หลังจากเสร็จสิ้นการปฏิบัติภารกิจในผลัดที่ 4 และได้เข้าเทียบท่าเพื่อรับส่งกำลังบำรุงจากประเทศบาเรน และมารอรับคณะของเสนาธิการทหารเรือ ซึ่งนำสื่อมวลชนจากสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ และหนังสือพิมพ์ มาสังเกตการและสัมภาษณ์กำลังพลของหมู่เรือปราบปรามโจรสลัด พลเรือเอกทะเกิงศักดิ์วังแก้ว เสนาธิการทหารเรือเปิดเผยว่าการมาสังเกตการถึงในพื้นที่ปฏิบัติการจริงเช่นนี้จะทำให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการนำเสนอต่อรัฐบาล
ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ บาเรน
เพื่อขออนุมัติให้กองทัพเรือจัดหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดมาร่วมปฏิบัติการกับกองกำลังผสมนานาชาติอีกในปีต่อไป
ที่เขาปฏิบัติมาแล้วหรือสิ่ง ที่เขาจะปฏิบัติต่อไปเนี่ย มีอะไรไหมที่ยังเป็นปัญหาอุปสรรคหรืออยากจะได้รับความช่วยเหลืออะไรหรือได้รับการสนับสนุนอะไรจากกองทัพเรือ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องการส่งกำลังบำรุงที่ เรา กำลังทำอยู่เนี่ยว่ามันครบถ้วนสมบูรณ์หรือยัง เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการที่เราจะได้ ส่งกำลังมาครั้งต่อไปถ้ารัฐบาล สนับสนุนงบให้กองทัพเรือดำเนินการต่อไปในปีต่อไปนะครับนี่คือสิ่งหลักที่อยากจะเรียน
ขณะนี้ผู้บังคับบัญชาและกำลังพลของเรือซิมิลันกำลังเตรียมการต้อนรับคณะของเสนาธิการทหารเรือและสื่อมวลชนอยู่ ส่วนเรือหลวงปัตตานีอยู่ระหว่างการลาดตระเวนในพื้นที่ และในช่วงบ่ายจะมีคนไทยในดูไบเข้าเยี่ยมชมเรือหลวงสิมิลันด้วยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ ในช่วงเรื่องเด่นเย็นนี้กลับมาติดตามภารกิจการเยี่ยมหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดของกองทัพเรือไทยที่ท่าเรือเจเบลอาลีนะคะ และดิฉันจะอยู่ที่นี่ 3 วันด้วยกัน ดังนั้น ติดตามได้ทั้งในเที่ยงวันทันเหตุการณ์และเรื่องเด่นเย็นนี้ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะนำชมเมืองดูไบและประเด็นอื่นๆที่สำคัญก่อนที่จะเดินทางไปยังประเทศบาเรนอีกจุดหนึ่งซึ่งก็เป็นสถานที่สำคัญในการตั้งกองกำลังผสมนานาชาติทางเรือที่นั่นค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสายสวรรค์